บริการฟุตบอลคู่เด่นยูฟ่ายูโรป้าลีกประจำวันที่ 11 สิงหาคมนี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนะครับดูเดแลงครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของมัลโม่ครับโดยคู่นี้เตะกันเวลาตี 1ตรงตามเวลาประเทศไทยครับสถิติสามารถได้พบกันนะครับคู่นี้ก็เจอกัน1นัดครับเป็นทางมัลโม่นะครับเปิดบ้านชนะไปก่อนครับ3-0ครับเจ้าบ้านครับดูเดแลงครับสถิติเข้มหลังสุดนำทุกรายการครับชนะ3เสมอ0แพ้2ครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะให้กับโจเนเซ่มา5-0ครับวันนี้ครับเจ้าบ้านเตรียมวางหมากมาในระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของนะครับเจนาธานชูแบรนครับด้านหลังใช้งานทางด้านของมานูเอลดากอสตาครับวินเซนต์เดกเกอร์ครับเมนิเกสครับยูนดียูฟครับแผงมิดฟิลด์นะครับอันดินเกนเดโรวิชครับจานมอเรนครับเอเดสกาชีครับฟิลิปโบยิสครับคู่หน้านะครับใช้งานทางด้านของซามิฮัจจิครับเอเดสอาโกวิชนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนมันโม่นะครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะ2เสมอ0แพ้3ครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายกับซิริอุสมา2-1ครับวันนี้ครับเตรียมวางหมากมาในระบบ 3-4-1-2 ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของอิสมาเอล เอราร่าครับด้านหลังใช้งานทางด้านของมาร์ตินโอสันครับเดนิสฮักซิคาดูนิสครับเฟริกเบโมครับแผงมิดฟิลด์นะครับอีริกราสันครับเซคิโอเปนยาครับอามาเมซิบี้ครับฮิวโกราสันครับหน้าต่ำนะครับใช้งานทางด้านของโรแมนกรอฟครับส่วนคู่หน้านะครับใช้งานทางด้านของโมฮัมเหม็ดบูยาตูเร่ครับอาดีนาริสนั่นเองนะครับสำหรับการพบกันทั้งสองทีมนี้นะครับดูเดแรงนะครับเพิ่งจั่วหัวนัดแรกมาได้แบบดุดันนะครับแม้เลกแรกจะแพ้มายับนับถึง3เม็ดครับจนทำให้โอกาสเข้ารอบแทบเป็นศูนย์นะก็จริงนะครับแต่ถ้าเล่นได้เข้าฝักเข้าฟอร์มเหมือนนัดที่แล้วนะครับยังไงเกมนี้นะครับสู้สุดใจนะครับโดยกับราคาที่เปิดมาให้นะครับมันโม่ต่อ1เม็ดเช่นนี้นะครับไม่ขอเสี่ยงดีกว่านะครับมั่นใจว่าเจ้าบ้านนะครับจะเอาตัวรอดได้สำเร็จในวันนี้ครับผมคาดว่าสกอร์คู่นี้ครับน่าจบทั้งคู่นะครับเสมอด้วยสกอร์นะครับ2-2ประมาณนี้แล้วกันครับก็จบลงแล้วสำหรับคู่เด่นในวันนี้นะครับหากท่านใดนะครับอยากได้ทัศนบอลหรือวิเคราะห์บอลคู่อื่นที่มากกว่านี้สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับก่อนเราจากกันไปนะขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานของผมกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ